หากท่านมีโครงการการลงทุน บ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท โรงแรม โฮมสเตย์ คาเฟ่ หรือร้านอาหารบนเขาค้อ ที่มีดีไซน์ การออกแบบที่ต้องการเนินพองาม แลนด์สเคปสวย ฉากหลังด้วยทิวเขาเขียวขจี และทุ่งกังหันลมยืนตระหง่าน เมื่อต้องแสงอาทิตย์อัสดง สวยงามตระการตาเป็นที่สุด เราขอแนะนำที่ดินเนินสวย รูปทรงหลังปลาวาฬ ขนาด ยี่สิบสาม ไร่ ตำบลทุ่งสมอ ใกล้เส้นทางขึ้นทุ่งกังหันลม เทควิวโดยรอบงดงามอลังการ อีกด้านมองเห็นวิวผาตัด และองค์พระธาตุผาซ่อนแก้วเรียงรายอยู่ไกลๆ รอบๆเนินรายล้อมด้วยธารน้ำไหล ที่สามารถดีไซน์โครงการ ให้ลงตัวระหว่างเนินและธารน้ำได้อย่างง่ายดาย ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องสมบูรณ์ชัดเจน มีการแบ่งโฉนด สี่ถึงแปด ไร่ต่อแปลงไว้แล้ว สามารถเลือกทำเลให้ลงตัวกับโครงการของท่านได้อย่างง่ายดาย ตอบโจทย์การลงทุนทำธุรกิจ และสิ่งปลูกสร้างในทุกรูปแบบ คุณจะได้คุยกับเจ้าของโครงการโดยตรง และสามารถตกลงรายละเอียดปลีกย่อยจนคุณพอใจ สนใจติดต่อเพื่อรับคำแนะนำเพิ่มเติมที่ ที่ดินเขาค้อแบ่งขายโดย Namoland เราดำเนินการแบ่งสรร ดูแล พัฒนา พร้อมเป็นที่ปรึกษาการลงทุน และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณชัชนันท์เจ้าของโครงการโดยตรง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ได้เลยครับ